วันนี้จะอ่านพุทธศนาฟังในเรื่องสิ่งที่พระศัสดาถือว่าเป็นความอัศจรรย์ในหนังสือพุทธุธนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้า67จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่14หน้าที่254ข้อที่379อานนต์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้ไว้อานอน์ในกรณีนี้คือเวทนาเป็นของแจมแจ้งแก่ตถาคตแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงดับไปสัญญาเป็นของแจมแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงดับไปวิตกเป็นของแจมแจ้งแก่ตถาคตแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงดับไปอานนท์เธอจงทรงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้แหละ